เอาละฮะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้พามาดูชุดใหม่ในตู้สุ่ม EVO นะฮะ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นชุดที่ผมไม่ค่อยได้เข้ามาสุ่มเท่าไหร่นะครับ เพราะแต่ละซีรีส์ที่ออกมาเนี่ย ไม่ได้มีความสวยเอาซะเลย แต่ว่าช่วงนี้ จี เอ็ม ก็ไม่ค่อยได้อัพของใหม่เข้ามา เพราะฉะนั้นก็มาดูชุดนี้ระหว่างรอของใหม่ก็ละกันนะฮะ ว่าแต่มันชุดอะไรครับเนี่ย มันคืออะไร นินจาซามูไรหรือขบวนการอะไรสักอย่าง เห็นชุดนี้แล้วผมก็ได้แต่บอกกับตัวเองในใจว่า อีหยังวะ <laughs> ไหนขอเข้าไปดูข้างในหน่อยสิ รอบนี้เอาอะไรมาให้สุ่มครับเนี่ย เอ่อ มีด้วยกันทั้งหมดสี่สีใช่ไหมครับ เป็นขบวนการสี่ร่างอีกแล้ว มีแดง มีเหลือง ม่วง แล้วก็เทา อ่า ลองดูจากชื่อชุดเนี่ย เขาบอกว่าเป็น เอ่อ Magma Hexalite Bundle อ๋อ ผมเข้าใจแล้ว มันคือขบวนการ อ่า รูปทรงเลขาคณิตนะครับ อย่างตัวสีแดงเนี่ยมันเป็น Hexalite Hexa นี่ก็คือหกเหลี่ยมไง อ่า อ่ะ เดี๋ยวลองดู เอฟเฟกต์ด้านหลังตัวนี้นะครับ ว่าเป็นหกเหลี่ยมจริงหรือเปล่า เอ่อ มันคล้ายๆวงกลมนะ แต่ว่าจริงๆมันน่าจะเป็นหกเหลี่ยมนะครับ ถ้าเราอิงตามชื่อชุดเนี่ย นะครับ ก็มีเอฟเฟกต์อยู่กลางหลังแบบนี้เลย ไหนลองดูตรงเสื้อซิว่าเขาเขียนคำอธิบายว่ายังไง Magma Hexalite แสดงเอฟเฟกต์พิเศษเมื่อต่อสู้แล้วก็ซ่อนเกราะด้วยนะครับ อ่า ชุดแพงที่สุดเนี่ยก็คือมีเอฟเฟกต์เวลาต่อสู้ใช่ไหม เอาแล้วชุดถูกไม่มีเอฟเฟกต์เหรอ หรือยังไง งงนะ งงนะเนี่ยชุดนี้ใช้พิมพ์สามกับหินเจ็ดก้อนนะครับ ก็ชุดที่แพงที่สุดในบรรดาสี่สีนี้ ส่วนชุดที่แพงรองลงมาก็คือ Sunrise Tio Light Bundle อ่า อันนี้ก็ต้องเป็นสามเหลี่ยมเพราะมันมีคำว่า T O นะฮะ นี่เป็นสามเหลี่ยมข้างหลังแบบนี้ ไหนดูตรงเสื้อสิ ตรงเสื้อนี่ไม่เขียนว่าแสดงเอฟเฟกต์นะ จะบอกแค่ว่าซ่อนเกราะอย่างเดียวแต่ว่าหลังชุดมันก็มีเอฟเฟกต์นะ เออ อันนี้แหละที่ผมสงสัยว่าชุดแพงมันต่างกับชุดที่ถูกลงมาต่างกันยังไงนะฮะ ชุดนี้ใช้พิมพ์สองหินห้านะครับ ส่วนสีที่สามเป็น Ultra Quadro Light Bundle Quadro นี่ก็ต้องเป็นสี่เหลี่ยมใช่ไหม ไหนดูข้างหลัง นี่เป็นสี่เหลี่ยมจริงด้วยนะครับ อันนี้เป็นสีที่แพงเป็นอันดับสามตรงเสื้อเนี่ยก็ซ่อนเกราะอย่างเดียวนะฮะ ชุดนี้ใช้พิมพ์สองกับหินห้ ส่วนสีสุดท้ายเป็นสีเงิน Metallic Circle Light Circle นี่ก็ต้องเป็นวงกลมแน่ๆอ่ามาดูข้างหลังกัน อ้าว ไม่มีเอฟเฟกต์หรอกเหรอชุดนี้ ถูกสุดก็เลยไม่มีเอฟเฟกต์วิบวับข้างหลังนะครับ เหมือนจะมีแค่ตรงไหล่นิดเดียวนะอ่าของถูกก็ต้องทำใจนะครับ ตรงเสื้อก็แค่ซ่อนเกราะเท่านั้น ซึ่งชุดนี้ก็ใช้พิมพ์หนึ่งกับหินอีกสามก้อนนะฮะ จริงๆสัญลักษณ์ของแต่ละตัวเนี่ยเราดูจากตรงผ้าปิดตาเลยก็ได้นะ อย่างตัวนี้ก็วงกลม ตัวนี้ก็สี่เหลี่ยม ตัวนี้ก็สามเหลี่ยม ตัวนี้ก็หกเหลี่ยม ตรงไหน ตัวสีแดงนี่มันดูยากมาก มันเหมือนวงกลมมากกว่านะ ไม่ค่อยเหมือนหกเหลี่ยม ซึ่งวันนี้ชุดที่ผมเล็งเอาไว้เนี่ยก็คือตัวสีแดงหัวหน้าแก๊งนั่นเองนะครับ ตัวนี้จะใช้พิมพ์สามหินเจ็ด ซึ่งผมมีหินอยู่แล้วสิบก้อน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปเปิดหาพิมพ์เขียวสามอันกันครับ มาลุยกันเลยดีกว่าครับ วันนี้ถึงคราวที่ต้องใช้เพชรสุ่มแล้วนะ เพราะว่าตั๋วเหลือแค่สามใบ ครั้งแรกครับ สองร้อยเจ็ดสิบเพชร มาครับ สอง เฮ้ย อ้าว สองรอบก็มาเลย ต่อไป สาม สี่
Nope.
ห้า
Nope.
หก เฮ้ย ว้าว สองอันแล้วนะ ต่อไป เจ็ด แปด
Nope.
เก้า
Nope.
สิบ เฮ้ย เออ สิบรอบ ครบแวว สามอัน รู้สึกวันนี้ออกไม่ยากเท่าไหร่นะ กด สิบรอบได้สามใบ ชุดมันอาจจะไม่ค่อยสวยด้วยแหละ มาแลกกันเลยครับ Magma Hexalite Bundle หัวหน้าแก๊ง รูปทรง เลขาคณิต <laughs> ใครเขาคิดชื่อแก๊งเนี่ย อย่าให้เจอตัวนะ นี่เดี๋ยวโชว์ท่าใหม่เป็นท่าจึกจึกชูนิ้วเสร็จแล้วก็หยิบแว่นมายืนใส่แอคหล่อไปหนึ่งที เป็นท่าที่ได้มาจากกิจกรรมเติมเงินนะครับ ก็วันนี้สรุปค่าเสียหายโดนไปทั้งหมด สองพันเจ็ดร้อย เพชร หรือประมาณ เจ็ดร้อย กว่าบาทนะครับสำหรับชุดที่มีความสวยประมาณนี้ มันมีความสวยด้วยเหรอชุดนี้ ใส่ได้แค่วันเดียวอะนะผมบอกเลย ก็เดี๋ยวไปดูในเกมกันเลยนะครับว่าเอฟเฟกต์หลังชุดนี้มันจะเด่นขนาดไหนเวลาเอาไปเล่นจริง ถ้าพร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยครับ วันนี้เดี๋ยวเรามา test ชุดกันในโหมด สี่ วี สี่ นะครับ เป็น สี่ วี สี่ เกาะสวรรค์ใหม่นะฮะ ผมกดสุ่มทีมมานะ เจอใครบ้างครับเนี่ยวันนี้ เอายาเปล่า อี เอ็ม เจ แมะโตะ เอส ยู เอส ฟุก <laughs> ชื่อแต่ละคน ชื่อเบอร์หนึ่งนี่โดนใจสุดแล้ว เอายาเปล่า อย่างนี้เหรอ อันนี้ชื่อหรือว่าคุยกับเพื่อน เอายาเปล่า ก็คิดได้เนาะ อุ้ย เดี๋ยว เอาเลยเหรอ โอ้ยิงเจ็บนะเราอะ นี่แน่ นี่แน่ ปืนอะไรอะยิงแรงจัง น่าจะ เอ็ม ห้าร้อย แน่เลย นี่แน่ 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 อุ้ย ใจเย็นวัยรุ่น ไปทางอื่นบ้างก็ได้ มาทำอะไรเยอะแยะ มาทำอะไรเยอะแยะ ล้มสอง มาทำอะไร มาทำอะไร เอาเด้
Triple kill.
นี่เดี๋ยวโชว์ท่าเต้นใหม่ด้วย โยกเอว ชี้นิ้ว อ่า แล้วก็หยิบแว่นมาใส่ เดือนนี้ช่อง PojzPlaza มียอดรับชมจากผู้ติดตาม ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนคนที่ยังไม่ได้ติดตามมีถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย เพราะฉะนั้นใครที่แวะเข้ามารับชมบ่อยๆ รบกวนช่วยกดติดตามด้วยนะครับ จะได้ถึง สิบ ล้านซับไวๆนะฮะ เป็นท่าที่เหมาะเอาไว้แบบยืนแอคเวลายิงได้นะ แต่อย่าไปเต้นก่อนยิงได้นะ หัวอาจจะแตกแทน คือยิงให้เรียบร้อยก่อนค่อยกดเต้นนะครับ ว่าไงเบอร์หนึ่ง เอายาเปล่า <laughs> ชื่อตลกดี อุ้ยมีส่งหัวใจให้ด้วย คิโนมิติเลยจังหวะนี้ นี่มีการควงแว่นแล้วก็เสียบเข้าเบ้าด้วยนะ นี่ถ้าเกิดว่าแทงพลาดไปโดนตาตัวเองทีนึงจะฮากว่านี้เลยนะเนี่ย มาครับเกมที่สองเปิดไปก่อนหนึ่งลูก อุ้ยไม่โดน เคลื่องใกล้ไปหน่อย ลุยมันเพื่อน เอา เอายาเปล่า เอ้ย เฮลมี สวย ยิงมันก่อนเพื่อน ยิงมันก่อน โอ้โห หมดดง <laughs> มากระจุกกันอยู่ตรงนี้ หมดตี้กันเลยทีเดียวนะ
ขอโทษ
ขอโทษ กราบขออภัยนะ อ่า เออ ยังไม่ได้ดูชุดเลย มัวแต่ยิง และนี่ก็คือชุดใหม่หัวหน้าแก๊งขบวนการรูปทรงเลขาคณิต ข้างหน้าเนี่ยไม่ค่อยมีอะไร มีแค่เอฟเฟกต์กลมๆข้างหลังอย่างเดียว ดูไปดูมาก็คล้ายผีกระหังเหมือนกันนะเนี่ย เหมือนเอากระด้งมาแขวนไว้ข้างหลังยังไงก็ไม่รู้อ่ะ กระด้งติดหลอดไฟ อาร์ จี บี มาครับ ลุยกันเกมที่สาม จังหวะนี้หยิบปืนมา สลับสับยิง สวยเพื่อนล้มหนึ่ง เฮ้ย
First blood.
ล้มสองเพื่อนข้างในบ้านมีอีกสองตัว ระวังนะเพื่อน นั่นไง เอายาเปล่า ยังไม่ทันขาดคำ โอ้ช่วยไม่ทันแล้ว sorry เฮ้ย help me ตัวอะไรอะ ตัวมุมตึกใช่ไหม สแนปยิงเหรอเราอะ ล้มสองเฮ้ย
Double kill.
สวย ไอตัวนี้ก็ขึ้นมาได้ถูกจังหวะเกิน กำลังเล็งตัวไกลอยู่โดนตัวใกล้ยิงหัวแตก เออว่าแต่ไอปืนลูกโม่คู่เนี่ยมันกลับมาให้เล่นใน สี่ วี สี่ หรือยังครับตั้งแต่เติมเงินเอา skin ไปรอบนั้นเนี่ยก็ไม่ได้เล่นในด่านนี้อีกเลยนะผมอยากจะรีวิวในนี้ไงวันนั้นเติมไปแล้วมีแต่คนบอกให้ไปเล่นในโซนคือเข้าใจว่ามันมีในโซนแต่มันไม่อยากเล่นในโซนไงมันอยากเล่นใน สี่ วี สี่ เหมือนน้องๆไม่เข้าใจอ่ะจะรอเล่นใน สี่ วี สี่ แต่ว่า จี เอ็ม เขาเอาออกไปเนี่ยครับเล่นในโซนมันไม่สนุกอ่ะมันต้องมาเล่นในด่าน ข้างหน้าตัวหนึ่ง ล้มหนึ่ง ระวังนะเพื่อน เพื่อนชอบวิ่งนำหน้า และเพื่อนก็ล่วงข้างหน้าทีนี้ก็ดึงไม่ทันไงมันไกลเกินรอไปพร้อมกันเพื่อน ตามมาเพื่อนไปขวาหมดเลยฮะเดี๋ยวเช็คระยะให้เพื่อน ไม่โดนหน้าเคลียร์ เฮ้ย สวยเพื่อน ขวาอีกตัว เออ อย่าเพิ่งชาร์จ โคโน่เราอ่ะ
Triple kill.
มันยิงออกไม่ได้แล้วนะรู้เปล่า นี่เต้นแอคไปอีกหนึ่งที ก็สำหรับชุดนี้นะครับผมสรุปให้เลยละกันเผื่อใครที่กำลังคิดอยู่ว่าเฮ้ยจะสุ่มดีหรือเปล่าส่วนตัวเนี่ยผมให้ผ่านนะครับคือผ่านไปไกลๆเลยอ่ะอย่าได้ไปสุ่มเลยนะ เป็นชุดที่ใส่แล้วแบบรู้สึกเสียดายเงินมากมันไม่ได้มีความสวยเอาซะเลยนะครับถ้าเกิดว่าเราสุ่มชุดนี้มาใส่เนี่ยมันก็ใส่ได้แค่แบบทุกชิ้นพร้อมกันแบบเนี้ยอ่าแบบที่ผมใส่อยู่เนี่ยมันก็ยังดูเป็นแบบขบวนการอะไรบ้างอะนะแต่ถ้าเกิดวันหนึ่งเราเบื่ออยากจะเอาไปใส่ผสมกับชิ้นอื่นๆเนี่ยคือบอกเลยว่ามันไม่ได้มีความเข้ากับชิ้นอื่นเลยนะครับอย่างทรงผมอย่างเงี้ยก็ไม่สวยเสื้อกางเกงก็อะไรก็ไม่รู้อ่ะเพราะฉะนั้นส่วนตัวแล้วผมว่ามันไม่มีความคุ้มเลยนะครับใครที่จะสุ่มชุดนี้ก็ลองพิจารณากันดูแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวเช็คระยะก่อนเมื่อกี้มีเสียงปืนลอยมาเอ้าไม่มีเหรอ แสดงว่าอยู่ข้างบนรีบตามไปดูก่อนเพื่อนโดนหนัก รอแป๊บ กำลังไป เอา เฮ้ย
First blood.
ซ้าย นี่แน่ล้มหนึ่ง กำลังไปเพื่อน นี่แน่ล้มสอง เฮ้ย เอายาเปล่า นี่แน่ โอ้โห ไม่ทัน เราไปขวาแต่มันอยู่ซ้าย แล้วเพื่อนก็อยู่ไกลเกิน เฮ้ย เสียงมา เอาเด
Double kill.
เจอวิชาระเบิดสูตรหน่อย Find the hole เอา
Double kill.
วิ่งออกมาซะงั้น เอาล่ะ สองต่อหนึ่งฮะ จังหวะนี้ สองหนึ่งเนี่ย ไม่ถือว่าลุม เขาเรียกว่าต่อให้ อยู่ทิศเดียวกันซะด้วยนะ รอก่อนนะ ส่งระเบิดนำร่องไปก่อนหนึ่งลูก Find the hole <laughs> ล่วงเฉย เควียงมัวโดนซะงั้น เฮ้ย ได้ยินเสียง เอาเด จะดึงเพื่อนเหรอ ไม่ให้ดึง
Triple kill.
มาเด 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 เอา มาเด หมดตี้ เต้นแอคโชว์ไปอีกหนึ่งที อ่า ถ้าฟรีก็ต้องเล่นบ่อยหน่อยนะ เพราะว่าเดี๋ยววันรุ่งขึ้นก็เปลี่ยนท่าแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ คุณผู้ชมสำหรับชุดใหม่ในซีรีส์ของ Geometric หรือว่าแก๊งรูปทรงเลขาคณิตนั่นเองนะครับ ก็ดูไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่นะฮะ ความสวยกับเอฟเฟกต์เนี่ยก็ตามที่เห็นเลย ส่วนตัวแล้วคือเฉยๆมากนะครับ เก็บเงินไว้
First blood.
ทำอย่างอื่นดีกว่า สุ่ม skin ปืนยังดูมีประโยชน์กว่านะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ